สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ What's up เชียงใหม่หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะคะและเราก็มีแขกรับเชิญ Special Guest ของเรานั่นก็คือ
พี่กระต่ายค่ะ
นี่นะคะในรอบสัปดาห์นี้เราก็ยังมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเรามีสายบุญนะคะการท่องเที่ยวแบบสายบุญการท่องเที่ยวสายธรรมชาติซึ่งก็แตะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้สิ่งที่ขาดหายไปคือสายชิค
โอ้โห ไปเตรียม prop เลยค่ะคุณน้อง ต้องเตรียม prop ค่ะ
บอกว่าสายชิควันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะเราจะพูดถึงเรื่องร้านอาหารนะคะ
ค่ะ
ร้านขนมอันนี้ไม่รู้เริ่มชิคหรือยังของฝากตลาด
ค่ะ ของฝากไว้ปิดท้ายปิดท้าย มาเชียงใหม่จะซื้ออะไรกลับดีของทั้งหลายที่ควรจะซื้อไปฝากคนอื่นเขาให้รู้ว่ามาถึงเชียงใหม่แล้ว
นะคะ
โอเค เราไปที่เอาสถานที่ชิคๆก่อนไหมสถานที่ชิคๆนะคะ
ได้เลยค่ะคุณพี่
ก็อย่างแรกเลยคือเวลาแขกที่เรา รับมาจากสนามบินเนี่ยเขาจะชอบบอกว่าอยากจะไปสถานที่ที่มันเป็นสถานที่ในเมืองเก๋ๆใช่ไหมอันนึงเลยที่แนะนำนะแถวซอยวัดอุโมงค์อะคุณน้องมันชื่ออะไรนะ
บ้านข้างวัด
นั่นแหละค่ะบ้านข้างวัดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น community เล็กๆแต่ใน community เหล่านั้นมันก็จะมีร้านรวงเล็กๆเก๋ๆสินค้า handmade แล้วก็มีอาหารอะไรอร่อยๆแล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ข้างใน community แบบนี้เนาะจุดเด่นมันคืออะไรคะคุณน้อง
คือต้องบอกว่าซอยวัดอุโมงค์เนี่ยบางทีพูดแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่รู้จักอยู่แล้วเนาะคือถ้าคุณน่ะออกไปจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งอยู่ประมาณตีนดอยสุเทพเนี่ยนะคะซึ่งอันนี้เป็นคำสุภาพนะเขาเรียกตีนดอย ออกไปประมาณสักไม่เกิน10 กิโลแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว10 นาทีถึง
คุณก็จะถึงบ้านข้างวัดนะคะซึ่ง
ค่ะ
คือมัน concept มันคือเป็นบ้านที่อยู่ข้างกับวัดจริงๆอ่ะข้างหลังเนี่ยโซนทางข้างหลังเป็นวัด
<laughs>
ในนั้นเนี่ยคือจริงๆมันเป็น community ของ artist ค่ะ
อืม
อย่าลืมว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดของคนชิคๆก็จะมีคนที่ประกอบคืออย่างนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขาจะมีคณะวิจิตรศิลป์
ค่ะ อ่า
ซึ่งปีหนึ่งผลิตเด็กเยอะมากถามว่าเด็กส่วนหนึ่งไปกองอยู่ที่ไหนเรียนชื่อว่านั่นคือบ้านข้างวัด
ค่ะ
ไปเป็นผู้ประกอบการ
ทำผลิตงานเนาะผลิตผลงานเป็นของเก๋ๆทำด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยหรือการออกแบบสร้างสรรค์ด้วยตัวเขาเอง
ต้องบอกว่าในบ้านข้างวัดเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยบ้านหลายๆหลัง
ค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านที่แบบบ้านไม้
บ้านไม้ด้วยหรือไม่ก็เป็นบ้านปูนแบบเก๋ๆแบบขัดมันเนาะเป็นบ้านแบบขัดมัน
สไตล์ loft อย่างนี้ค่ะแล้วมีขายอะไรบ้างก็คือมีขายเสื้อผ้าเนาะก็เป็นเสื้อผ้าแบบอารมณ์ผ้าฝ้ายผ้าแบบไม่ใช่ผ้าแฟชั่น
เออใช่ใช่ อ่า
ทีนี้เราก็เห็นก็คือยังมีร้านที่แบบเหมือนรับทำโน้ตบุ๊กเป็นเฉพาะกิจให้คุณ
ใช่ค่ะ
เอาปกมาประกอบกันมีร้านที่วาดรูปแล้วคุณก็สามารถมาทำเวิร์กช็อปได้
อืม ใช
จ่ริงๆตอนหลังเขามีแปลงปลูกผักข้างหลังมีร้านไอศครีม
ค่ะ
homemade นะคะ
ค่ะ
โอ้มีแบบเยอะมากเลยพูดไปบางทีเนี่ยคือเราเห็นเป็นคนที่มาเที่ยวเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเล่นกีตาร์
อืม
อยู่ดีก็ร้องเพลงขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นพอถามใครเขาจะบอกว่าเป็น community ของ artist ที่มาอยู่รวมตัวกันนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่
อย่างไม่น่าเชื่อนี่แอบไปถามค่าเช่ามาถ้าเกิดใครอยากจะประกอบอะไรคืออยากจะย้ายมาแล้วไปอยู่บ้านข้างวัดนะคะ
โหอันนี้รู้ลึกมากเลยนะ
<laughs> ใช่ราคาบ้านคือต้องเผือกซะหน่อยเผื่อบ้านแต่ละหลังราคาจะต่างกันนะมีตั้งแต่ rate 5,000 บาทไปจนถึงเราได้ยินว่าแบบ20,000 บาทต่อเดือน
อ่าเพราะว่ามันนอนได้ด้วยไงเออบ้านบางหลังนี่นอนชั้นบนได้คนบางคนใช้ข้างล่างขายของทำกิจการแล้วก็ข้างบนก็ไปนอนด้วยได้อืม
อืม อืม ก็จะมีแบบเปเปอร์มาเช่แล้วอู้เยอะแยะไปหมดอันนี้คือเป็นที่ที่เรารู้สึกว่าถ้าใครมีเวลาแล้วก็อยากจะมานั่งเก๋ๆมันมีทุกอย่างร้านกาแฟและอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช
ลอง่ใช้ชีวิตมาเดินรอบๆสูดอากาศบริสุทธิ์
อืมแบบไม่เร่งรีบไม่เร่งรีบเดินชิวๆอืม
อืม นะนี่คือที่ที่หนึ่งนะคะผ่านไปแล้วสำหรับสายชิลสายชิค
ค่ะ มันมีที่อื่นอีกนะจริงๆแล้วว่ามันมีอีกที่หนึ่งที่ตอนหลังเนี่ยคนกรุงเทพนิยมไปมากเลยพวกแขกไปใครมาก็จะชอบให้พี่พาไปก็คือที่ตลาด JJ Market ฟังชื่อแล้วอย่าไปคิดว่าโอ้เหมือนกรุงเทพหรือเปล่าไม่นะตลาดนี้ JJ มาจากคำว่าจริงใจ Market นะคะ
เอาเหรอเดียนนึกมาตลอดว่าคือเจเจนี่คือแบบเป็นจตุจักรคือเจ้าของเดียวกันเอาไม่ใช่
คุณน้องไม่ใช่มาจากคำว่าจริงใจมาร์เก็ตค่ะนะคะก็เลยเรียกว่า
อ๋อ
JJ Market นะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าตลาดนี้นะคะจะจริงๆเขามีทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะคะแต่จริงๆคนชอบไปวันอาทิตย์แล้วตัวเองก็ชอบไปวันอาทิตย์เหมือนกันตั้งแต่7โมงเช้าเลยนะ6โมงครึ่ง7โมงเช้ายาวไปจนถึงช่วงบ่ายเลยแต่เวลาที่น่าจะไปเราคิดว่าอยู่ในช่วงเวลาประมาณสัก9โมงเนี่ยกำลังดีเลยกำลังมีดนตรีเล่นเขาจะมีวงดนตรีเล่นนะคะแล้วก็มันจะมีลักษณะของการแบ่งเป็น2โซนมีโซนหนึ่งซึ่งเป็นโซน JJ Market เนี่ยหรือจริงใจ Market ก็จะขายอาหารพวกผักค่ะเป็นผักแล้วก็เป็นผักมาจากชาวบ้านชาวสวน
อืม
ด้วยความที่คอนเซปต์ของ JJ Market เนี่ยเขาต้องการที่จะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของผักปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นเรื่องของแบบพวกรักโลกรักธรรมชาติดังนั้นเขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเลยนะคุณน้องจงรู้ไว้เถิดว่าในเชียงใหม่ทุกวันนี้เวลาคุณไปซื้อของช้อปปิ้งนะได้โปรดพกถุงผ้าไปด้วยหรืออุปกรณ์ที่จะไปซื้อของและใส่ของได้ที่นี่มีผักหลากหลายมากแล้วถูกมากตลอดจนมีอาหารขายด้วยนะคะอาหารขายเยอะมากและส่วนใหญ่อาหารใช้คือ homemade อะค่ะคือทำเป็น original จริงๆอาหารทั้งพื้นเมืองถ้าไม่ใช่พื้นเมืองมีขนมปังอบมีอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีร้านให้นั่งกินได้เลยตามสบายอะค่ะใส่ใบตองอันเล็กๆเล็กๆให้นี่คือโซนที่อยู่ในนั้นอีกโซนหนึ่งใกล้ๆกันเนี้ยของที่ JJ Market ก็คือเขาเรียกว่า Rustic Market อะค่ะ
อืม
Rustic Market นี่ก็จะเป็นตลาดที่ชิคมากเลยลองไป search หาได้ในเว็บไซต์หรืออะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าขายพวกสินค้า handmade เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เป็นงานดีไซน์เหมือนกันของพื้นเมืองของหายากอะเครื่องประดับแบบวินเทจอะไรแบบนี้ค่ะหรือเป็นพวกของตกแต่งเป็นของจุกจิกเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีอาหารที่เขาเปิดโอกาสให้คนทำอาหารน่ะที่ตั้งขายเป็น stall เล็กๆๆๆอะค่ะมาตั้งขายได้ด้วย
อืม
สนุกมากชอบ
ส่วนคุณน้องมีที่หนึ่งที่แบบแอบชอบถ้าเป็นคือมันต้องมีอีกอันที่เราควรจะไปนะก็คือพวกสายอาร์ต
ค่ะ
จริงๆอ่ะเมื่อกี้บ้านข้างวัดอาจจะพูดไปแล้วแต่เนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ใหม่เอี่ยม
อ่าเคยได้ยินนะแต่ยังไม่เคยไปเลย
คุณพี่เคยได้ยินไหม ใหม่เอี่ยมเดินทางจากตัวเมืองเนี่ยไปค่อนข้างไกล
ทางสันกำแพงหรือป่ะ
ไปทางสันกำแพงซึ่งสันกำแพงเนี่ยมีศูนย์โอท็อปนะคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าชะตากรรมศูนย์โอท็อปนี่เป็นยังไงไม่คือไม่ได้อย่างนั้นนะเพราะว่าไม่รู้จริงๆแต่สันกำแพงเนี่ยเป็นเหมือนกับ city หนึ่งไปเลยแยกออกจากเชียงใหม่เพราะว่าเขาค่อนข้างใหญ่พอสมควรก็คือเดินทางไปทางสันกำแพงเนี่ยค่ะพิพิธภัณฑ์ใหม่เอี่ยมเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราชอบนะเพราะเราก็แอบไปถามพวก artist เขาบอกว่าเวลาคุณจะเอาของมาโชว์ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีสัญญาเหมือนกันเช่นมีคนนึงเราถามคุณเคจุลยานนท์นะคะ
อืม อืม
คุณเคเนี่ยกำกับหนังเรื่อง 10 Years Thailand อะไรประมาณนี้หนังคือท่านจะเป็นคนที่แบบเก่งเรื่องพวกภาพยนตร์คือพอดีอายุเท่ากันก็เลยนั่งเมาส์กันแบบว่าเป็นเจนเดียวกันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่า อ่า
คุณเคก็จะแบบว่าบอกว่าเนี่ยใหม่เอี่ยมก็คือซื้อลิขสิทธิ์นะมันก็จะมีเหมือนกันว่าลิขสิทธิ์เนี่ยให้โอกาสกี่วันกี่เดือนในการที่เขาจะ
อืม
publish งานที่แกลเลอรี่นี้นะคะแล้วก็ให้กี่ชิ้นคือเราก็จะมีเห็นความวนเวียนอย่างเงี้ยเพราะเขาก็จะมีธีมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม อืม
ดิฉันเคยไปดูงานหนึ่งสนุกมากคุณพี่
ค่ะ
อาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริซึ่งเราก็ถ้าเป็นสายวิชาการก็จะรู้ว่าอู้ท่านนี่เก่งพวกเรื่องประวัติศาสตร์พวกอะไรอย่างนี้เนาะวันนั้นท่านมาเล่าประวัติศาสตร์เรื่องความชอบสาเกเป็นคอลเลกชันของตัวเองถ้วยสาเกเราเพิ่งรู้ว่าอู้ท่านเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มุงมิงแล้วท่านก็เหมือนเป็นกึ่งการแสดงกึ่งงานบรรยายถึงเรื่องราวชีวิตตัวเองแล้วก็มีรูป
อ๋อ ค่ะ อื ม
ปรากฏก็ไปถ่ายทำเหมือนไปฉายอะ
ค่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์ใหม่เอี่ยมดังนั้นคือเราจะแนะนำว่าเราไม่แน่ใจว่าคนส่วนใหญ่ชอบอะไรแบบนี้ไหมนะแต่ถ้ามีอีเวนต์เราบอกเลยว่าควรไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะจริงติดตามพวกอีเวนต์ในเชียงใหม่ก็เยอะนะเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีอีเวนต์เยอะนะคะตามพิพิธภัณฑ์ตามพื้นที่ตามอะไรต่างๆนี่เรายังไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ยโอเคนะมันมีคนพื้นที่ที่คนชอบมาก็คืออย่างเช่นตลาดถนนคนเดินทุกคืนวันอาทิตย์เนาะตั้งแต่4
เยอะ
โมงเย็นเป็นต้นไปทุกวันอาทิตย์จะมีถนนคนเดินท่าแพอย่างเงี้ยซึ่งใหญ่มหาศาลมากนะคะเดินกันสนุกเลยนะคะอ่ะนี่คือชิคชิคเราไม่แน่ใจว่าชิคชิคในแง่นี้ก็คือสถานที่ที่ไปเที่ยวได้เนาะแล้วก็ไปซื้อของได้ด้วยค่ะ
ประมาณนี้ทีนี้เรามาต่อที่ไฮไลท์ของเรื่องของร้านอาหารร้านขนมนะคะมีคนเคยบอกเดียนว่าเชียงใหม่เนี่ยหาร้านขนมยากแต่เราว่าไม่จริง
อืม ไม่จริง
ไม่จริงถ้าคุณจะไปทานพายนึกถึง
พายจริน
พายจรินอยู่ที่
ตรงนิมมานเหมินค่ะร้านเขาอยู่ทางไปเชียงรายนะที่มันเป็นป่าคุณน้องจริงๆอันนั้นคือร้านที่มันมีร้านแรกก่อนแล้วเขาก็มาตั้งอยู่ในเชียงใหม่ที่นิมมานอีกที่หนึ่งค่ะ
นะคะถ้าจะไปทานโดนัท แบบบอมบอลินี่ <laughs> ต้องขนาดนี้นะ คือโดนัทมีโดนัทที่เราเห็นตามปกติ หรือโดนัทที่เราเห็นแบบโดนัทไม่มีรูอะค่ะ อันนี้ขอแนะนำโดนัทไม่มีรูแล้วกันเพราะชอบเป็นการส่วนตัว ปรากฏเชียงใหม่มีร้านโดนัทเยอะมาก เหมือนเป็นเมืองที่เกิดมาแล้วตื่นขึ้นมาทุกคนในเมืองชอบกินโดนัทอะ
คุณน้องตื่นเต้นคุณน้องใจเย็นๆคุณน้องอยากกินโดนัทแน่เลยตอนนี้
จริงๆ เหมือนแบบทั้งเมืองอยู่ดีทำไมคนชอบกินโดนัทเยอะจังเพราะมีร้านแบบ
เยอะเนาะใช่เยอะมาก
ร้าน ที่เราจะแนะนำที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่สุดของแจ้แล้วต้องรีบไปแต่เช้า เหมือนกับสงครามกลางเมืองเหมือนกันคุณพี่ แล้วก็ร้านเขาเล็กๆนะ คือหมู
M W O
MOOH
อ๋อ MOOH
หมู homemade
อ่า
เคยบอกว่าอย่างนี้ อยากจะซื้อให้เพื่อนนะ เพราะว่าเรารู้ว่าต้องรีบไปไง เดี๋ยวตื่นไม่ทันเพื่อนนอนโรงแรมเนี่ย ซื้อซื้อซื้อมา บอกอ้าววันนี้เอามาฝากอร่อยมากเลยขนม เนี่ยไปซื้อหมูมาแล้ว
ค่ะ
ด้วยความที่เราก็คิดว่าทุกคนจะรู้จักร้านนี้เนาะ
ค่ะ
พอเพื่อนเปิดกล่องอ้าวนึกว่าหมูทอดข้าวเหนียวตอนเช้า บอกไม่ใช่หมู
<laughs>
แต่พอทานแล้วอันนี้ให้เลยนะคะ เราจะชอบแบบว่าเฮ้ย Trip Advisor กันเพื่อนๆ กี่คะแนน
อ่าอ่าอ่า
หมูนี่คือ10เต็ม10
เหรอโอ้โหคุณน้องขอถามหน่อยชิ้นเท่าไหร่เนี่ยราคา
ก็แรงพอสมควร คือโดนัทชิ้นหนึ่งประมาณ
ค่ะ
65-69 บาท
โอ้โหราคาก็แรงอยู่นะแต่คุ้มใช่ไหม
แต่ เราซื้อทีเราซื้อบางทีเป็นพัน
จริงเปล่า
คือซื้อแจกชาวบ้านอะไรเงี้ย
อือหื
เป็นไง
อร้าย
ประชาชน 1 2 3ก็จะรักเรามาก เพราะว่า คือรู้สึกว่า คืออย่างนี้เป็นคนที่ถ้าอ้วนต้องอ้วนไปด้วยกัน
โอ้โหขอบคุณมาก
แล้วพี่ต้องนึกภาพว่า
เป็นคนดี
หมูอ่ะมันไม่ได้ซื้อง่าย คือร้านเขาจะเปิดประมาณสัก
ต่อแถวเปล่า
7:30ถึงเที่ยง แต่ 7:30ถึงเที่ยงของหมูเนี่ย ถึงบอกคนเชียงใหม่ยิงไง
อืม
เหมือนวันพุธก็ปิด ก็คือจะมีอ่ะ6วันเปิด6วัน
อืม
แล้วเปิด 7:30ถึงเที่ยง แต่ขนมเขาบางทีหมดตั้งแต่ 10 โมงกว่า
อืม
พี่เข้าใจมาความทุกข์คนน่ะ ความทุกข์ที่เราไม่ตื่นเช้า
เออเออ
<laughs> แล้วรู้สึกว่า แล้วเขา
<laughs> ซื้อไม่ทันซื้อไม่ทัน
ให้จองก่อน แต่เขาก็จะมีโควต้าเหมือนแบบวันหนึ่งจองก่อนเนี่ยได้ไม่เกินเท่าไหร่เพราะต้องเหลือขนมไปหน้างาน
อืม อ่า
ทีนี้เราก็ไปบ่อยจนกระทั่ง น้องเขาชื่อหมูแนมเจ้าของ
เออเออ
ถึงปุ๊บ อ้าวพี่หมีหวัดดีค่ะ ไปยี่เลยนะ
โอ้โหน้องเป็นคนดังของร้านเขาไปอ่ะใจน้องต้องซื้อเยอะมากจริง
คือ หมูแนมถึงขั้นเมม อันนี้โอเคถือผ่านไปทุกท่านคือว่าเฮ้ยเราแนะนำ charcoal กล้วยครีม
ๆโอ้โห
ขนมปังเป็น charcoal คือสีดำหรือว่าสตรอเบอรี่นะคะ
ฟังชื่อก็อ้วนแล้วอ่ะ
ครีมบูเลดิฉันหลับตาแล้วนึกถึงรสได้เลยคือแบบพูดแล้วก็แบบเปรี้ยวปากมากทุกท่าน
เออ โอ้โห เปรี้ยวปาก
นะคะเอาผ่านไปถึงเรื่องร้านขนม
<laughs> มีร้านขนมอะไรอีกที่มันแปลกๆนอกจากมีโดนัทไม่มีรูแล้ว
มีนี่เชียงใหม่มีขนมจากประเทศสเปนนั่นก็คือ
อ่า
ชูโรสนะคะ
ค่ะ
เดียนก็เดินเข้าไปวันหนึ่งไป Discovery Channel นะคือทุกทีเนี่ย ถ้าเราจะไปร้านหนังสือ โอ๊ยลืมเมาส์เลย ก็มีหนึ่งร้านที่เรารักมากก็คือร้านเหล้า
อืม
น้องหมีเป็น minimalist ไม่ซื้อหนังสือ
ต้อง น้องต้องบอกก่อนคำว่าร้านเหล้าในที่นี้สระเอลอลิงไม่เอกสระอา
ก็คือร้านเหล้าที่ไม่ใช่ร้านเหล้า
เออ
ทีนี้ร้านเหล้าเนี่ยเป็นร้านหนังสือที่อยู่คู่จังหวัดเชียงใหม่มานานมาก
ใช่
ย้ายมา3ครั้งมีเทปหนึ่งไปตามได้ใน Minimalist Diary นะคะ แล้วก็ What's up เชียงใหม่เราเคยสัมภาษณ์ไปแล้ว
อืม อ่า
จะไม่พูดมากแต่ว่า
ค่ะ
พอเดินจากร้านเหล้าไปนิดนึงอันนี้อยู่ซอยสุกเกษม
ค่ะ ค่ะ
คือมันคือซอยนิมมานเหมือนแบบก่อนที่จะเป็นซอยหนึ่งไม่รู้เรียกไม่ถูก
เขาเรียกซอยสุกเกษมนั่นแหละ
ซอยสุกเกษมนะ
มันมีหลายซอยแต่ละซอยก็จะมีร้านต่างๆไป
เดินเข้าไปโป๊ะว้ายตายแล้วที่จังหวัดนี้มีขนมจากสเปนคือมันหากินยากชูโรส
ค่ะ
ชูโรสนี่เหมือนเป็นปาท่องโก๋สเปนใช้คำนี้
อ่า
มีรูปร่างเป็นปาท่องโก๋ทุกอย่างยกเว้นมันจะมีความแบบ
มีรูตรงกลางอีกแล้ว
มีรูไว้ยัดไส้
ใช่ค่ะ
เนาะมีรูยัดไส้และไม่กินแบบเป็นแพ็คคู่ <laughs> แบบปาท่องโก๋
เออเออเป็นแท่งๆไปนะคะชื่อว่า Churchill Rose House อ่า
CHUR แล้วก็ชูโรสเฮาส์
ใช่ ก็ราคาจะตกอยู่ที่เป็นเซตเนาะบางทีเป็นอันเดียวๆนี่รู้สึกจะประมาณ59
อืม
บาทนะที่เป็นแท่งกินแบบง่ายๆ stick เดินกินอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเซตเนี่ยพี่ว่าน่าจะอยู่ที่ราคาสัก89 99อะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือร้อยต้นๆเนี่ยอยู่ราวๆประมาณนี้แล้วแต่ว่าเซตที่สั่งคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อืมแสดงว่าขนมเนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยมันกลายว่าโซนนิมมานเยอะ
ใช่
เนาะโซนนิมมานเยอะ
เราไปโซนอื่นโซนนี้ไงคุณโนที่เป็นร้านหายากที่แบบน้องเคยจะต้องจองแล้วไปซื้อแล้วต้อง10 โมงวันอาทิตย์เท่านั้นน่ะ
ร้านอะไรอ่ะ
ที่ขายเค้กอะค่ะ
โหอุ้ยแต่ร้านนั้นคือนี้คือแบบแอบผ่านเลยแล้วกันไม่ recommend
อ่า
เพราะว่าพอดี ไปแล้วก็มันค่อนข้างไกล
อืมอยากได้ที่ใกล้ๆในเมืองใช่ไหม
อันนี้ผ่านเลย ใกล้ๆมา
ก็มีหลายร้านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนเนี่ยถ้า search หาข้อมูลจะพบว่าเชียงใหม่คาเฟ่ทุก10 เมตรอะ <laughs> เอาพูดตรงๆนะเดินไป10
อืม
เมตรเจอคาเฟ่เดินไป10 เมตรเจอคาเฟ่แล้วกลายเป็นว่าคุณน้องเชื่อไหมหลังโควิดเนี่ยนะมันทำให้เราเห็นศักยภาพของคนในการทำอาหารและขนมเพิ่มมากขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าเราสังเกตเห็นว่าหลังจากโควิด -19 ที่เป็นช่วงที่เราปิดเมืองแล้วก็เปิดมาใหม่เนี่ยเราค้นพบว่าคนเชียงใหม่ทำขนมขายเยอะเพิ่มขึ้นมาก
อืม
ทำขนมขายเยอะเพิ่มมากขึ้นทั้งออนไลน์ทั้งในร้านค้าหรือเอาไปฝากร้านค้าขายมันกลายเป็นว่าทุกคนหันกลับมาทำเบเกอรี่หรือทำอาหารขายอะค่ะ
อืม
อันนี้น่าสนใจมากๆเป็นเทรนด์ใหม่เลย
คุณพี่เล่าถึงร้านเบเกอรี่นั่นหน่อยที่อยู่เก่ามากออกมาทางสนามบินนิดเดียวก็ถึงแล้วร้านนั้น
ร้านที่ออกมาจากสนามบินนิดเดียวก็ถึงแล้วอ๋อร้านเกษมสโตร์เหรอคะ
เออเกษมสโตร์นี่คือเป็นร้านที่เก่าแก่
โอ้ยเก่าแก่มากตั้งแต่สมัยเด็กๆคุณแม่คุณพ่อจะรู้จักกันเลยว่ามีร้านเกษมสโตเขาจะมีสองสาขาถ้าจำไม่ผิดนะคือมันจะมีโซนในแบบ
อ่า
แถวแถวเจดีย์ขาวกลางเมืองอันนึงแล้วก็แถวทางออกมาจากสนามบินจริงๆว่าไปก็น่าจะเป็นร้านขนมปังยุคแรกๆ
อืม
ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะแล้วก็ขายพวกชีสเป็นพาสต้าขายไส้กรอกขายอะไรที่เป็น ingredient หรือเครื่องปรุงของฝรั่งอาหารฝรั่งทำนองอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีการ
อืม
bake เบเกอรี่พายขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น homemade เหมือนกันอันนี้ก็ดังเหมือนกันนะคะ
อืม แต่ถ้าคุณอยากไปตลาดแมสมันก็มีผึ้งน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคแต่อีกอันนึงน้องที่เป็นร้านขายพวกขนมปังนานาไง
โอ้โหทุกท่าน นานาเบเกอรี่
อ่า
ไม่อยากจะเมาส์แต่ก็ต้องเมาส์คือรู้สึกว่าถ้าคุณเกิดมาในชีวิตนี้นะ กินเบเกอรี่ที่ร้านนานาเบเกอรี่คุณไปไหนไม่ได้อีกแล้ว
จริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอคุณน้อง
คือหมายความว่าเราจะรู้สึกว่าเบเกอรี่อื่นที่กินแบบสมมติไปห้างแล้วซื้ออ่ะคือแบบโอ้โห
โอ้โห อ่าอ่าอ่า มันมีหลายร้านนะอันนี้พี่แอบได้ยินมานะจากคนในแวดวงเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าสนใจมากเลยก็คือว่าชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในเชียงใหม่อะค่ะมีคนนึงเป็นแม่ของลูกศิษย์แล้วปรากฏว่าเป็นแม่คนญี่ปุ่นนะคะลูกศิษย์เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นคุณแม่ก็ทำเบเกอรี่ที่บ้านแล้วส่งขายตามออเดอร์เหมือนกันเป็นขนมปังญี่ปุ่นอะคือ
อืม ไอ้ยะ
เวลาทานเราเคยได้มีโอกาสทานด้วยมีบุญมากนะคะคือเด็กไม่ได้ทำมาให้เราทานนะเด็กทำมาให้อาจารย์อีกคนนึง <laughs> และอาจารย์อีกคนนึงคงสงสัยเห็นเรานั่งมองก็เลยแบ่งให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยเป็นขนมปังที่มันหอมโทฟุอะค่ะ
อุ้ยตายเลิศ
มันนิ่มมากเป็นขนมปังที่เหมือนเขาจะบอกว่ามันผสมอะไรด้วยโทฟุด้วยนมของเขาก็ไม่รู้อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่ญี่ปุ่นในขณะที่มีอีกเจ้าหนึ่งอันนี้ก็ดังมากเลยอยู่แถวทางจำไม่ได้แล้วมันทางไปสารพีอะค่ะตรงนั้นเป็นชาวฝรั่งเศส เป็นชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในเชียงใหม่ก็เบคขนมปังฝรั่งเศสขายส่งตามโรงแรมเช่นเดียวกันแล้วไปซื้อหน้าร้านได้ด้วยที่เป็นหน้าบ้านเขาอย่างเงี้ย
อันนี้คือกรรมของผู้ฟังค่ะเพราะว่าฝรั่งเศสญี่ปุ่นที่พูดมาไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหน <laughs> นะเชิญท่านไป Google ตาม
<laughs> ไป search เช้าเองนะคะโอเค
นะแต่ว่าถ้าไม่ไหวคือนานาเบเกอรี่นี่แนะนำเลย
โอเคซื้อครัวซองอะอร่อยนะคะ
คือครัวโอได้หมดนะคะแล้วก็ลองดูมันมีหลายสาขาเหมือนกันแค่ search นานาเบเกอรี่นานาจังเกิลอะไรประมาณเนี้ยเจอหมด
อืม อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีตลาดขายขนมปังตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะเอาแหละเบเกอรี่คิดว่าพอเลยไหมมาก
เค้กขนมเนาะมันมีเยอะอะเยอะหรือโรตีกูอย่างเงี้ยคนก็ชอบนั่งกันซึ่งเราก็เคยสัมภาษณ์คุณต่อใช่ไหมเจ้าของร้านโรตีกูมาแล้ว
ใช่ ชีวิตชีวาตอนนี้เห็นไหมเราเหมือนกับเรา export ไปแล้วชีวิตชีวาคนกรุงเทพรู้จักนะโรตีกูอันเนี้ย
อ่า เขาไปไกลถึงไต้หวันแล้วค่ะชีวิตชีวาเนี่ยไปเปิดที่ไต้หวันด้วยนะคะ
นะ น้องแพ้นี่ยังอายุไม่ถึง30เลยมั้งนะคะเจ้าของ
น้องแพร กำลังเป็นคุณแม่มือใหม่ค่ะเออเนี่ยนะคะ
อ๋อโอเคนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะอ่ะต่อทีนี้เราขอเลยไปร้านอาหารแล้วก่อนที่ร้านขนมเนี่ยมันจะมากกว่านี้
อ่า คุณน้องพี่อยากจะแนะนำอยู่ร้านหนึ่งอ่ะคือจริงๆเป็นร้านที่คนเชียงใหม่รู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้คือร้านครัวย่า
อืม อืม ครัวย่า
ฟังชื่อก็แก่แล้วใช่ไหม
เออ
ชื่อร้านครัวย่าอะไรที่แบบกินง่ายอ่ะกินง่ายมากอยู่แถวคลองชลประทานค่ะอยู่ในหมู่บ้านเลควิวหรือไงเนี่ยแถวนั้นนะคะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วเขาเป็นบ้านตัวเองเปิดเป็นร้านอาหารชื่อร้านว่าครัวย่าลอง
อืม
search ได้อาหารก็จะเป็นแบบว่ากินง่าย และเป็นอาหารแบบโบราณนิดๆอะค่ะ เช่นขนมจีนซาวน้ำน้องเคยกินไหมขนมจีนซาวน้ำที่ใส่กะทิอะค่ะหรือว่าเป็นข้าวมันส้มตำหรือเป็นโรตีแกงเขียวหวาน
อืม
หรือเป็นผัดไทยเส้นจันทร์โบราณทำนองอย่างเงี้ยอาหารแต่ละเมนูของเขาก็จะมีเมนูกลางกับอาหารเมนูพิเศษประจำวันขนมก็จะเป็นวันนี้นะคะเป็นรายการพิเศษเป็นบวชฟักทองเป็นกล้วยบวชชีคือจะมีความเป็นไทยและเป็นอาหารที่ทำในครัวของบ้านตัวเองอะค่ะคนเยอะมากแม่พี่ชอบมากเพราะเวลาไปเนี่ยขอโทษนะเห็นคนนั่งแต่ละโต๊ะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มาในรูปแบบของ
อืม
Family หรือครอบครัวหรือพาคุณพ่อคุณแม่มาทานแต่คนแบบพวกเราก็ไปทานได้เพราะเป็นอาหารที่กินง่ายอะค่ะแล้วกินเบาๆแล้วบรรยากาศมันเป็นบ้านดีมากเลย
อืม อืม
บ้านสวยอืม
ถ้าแนะนำคือเป็นสายที่ชอบทานอาหารฝรั่งอาหารแบบ fat ทั้งหลายนะคะ high fat ไม่
อืม
low fat นะคะ
<laughs>
ก็สำหรับใครที่ชอบอาหารฝรั่งที่เป็น homemade เหมือนกัน
ค่ะ
แนะนำร้านนิม
อ๋อหอ
NYMPH นะคะ
ค่ะ
นิมนี่มันคือเทพเจ้ากรีกนะ
อ่า
ประมาณนี้
ร้านเจ้าของร้านน่ารักมากนะคะ
แต่นี่ไปไกลหน่อยท่านต้องมีรถนี่พูดตามตรง
ใช่ มันเข้าซอยไป อันนี้เป็นที่บ้านอีกเช่นเดียวกัน เป็นร้านที่เปิดในบ้านตัวเองอีกเช่นเดียวกันเห็นไหมสังเกตคนเชียงใหม่ชอบเปิดร้านในบ้านตัวเองนะคะ
อืม
คือเราจะไปกินข้าวก็คือไปกินข้าวบ้านเขาอะเอาพูดง่ายๆนะ บรรยากาศคือกินข้าวในบ้านเขา อันนี้ก็เปิดไปในบ้านสวยงามและอาหารอร่อยมาก
เป็นอาหารฝรั่งทุกชนิดก็คือเส้นสปาเกตตี้เส้นอะไรเนี่ยเขาทำเองคือรู้เลยเนาะแล้วก็จะมีแบบสูตรเด็ดเขาก็คือพวกอย่างเฟรนช์ฟรายเนี่ยเขาทอดกับพวกน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลมันจะหอมมากแล้วแบบทุกท่านไปทานอ่ะอันนี้คือไปทางไหนคะคุณพี่ต้องให้คุณพี่อธิบาย
ค่ะ อืม อร่อย คือไปทางแยกบิ๊กซีหางดงอะหลังจากนั้นพี่อธิบายไปไม่ถูกแล้ว <laughs> เพราะว่าเปิด Google Map ค่ะไปถูกแน่นอนพิมพ์ชื่อร้านเขาแล้วก็ไปตาม Google Map คือแต่รู้แน่ๆคือมันเป็นโซนบิ๊กซีหางดงอะค่ะแยกหางดงแล้วก็จะมีซอยเลี้ยวเข้าไปนิดหน่อยก็ถึงละค่ะ
อืม อืมนะคะ
อืม
เอาละอาหารญี่ปุ่นหน่อยไหมคุณพี่
เฮ้ยนี่นี่นี่เลยมีร้านหนึ่งแนะนำเคยไปแล้ว Amazing มากชื่อร้านนี้ค่ะคุณน้องอ่านสิ
AEEN
ใช่ค่ะ
R E N
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในเชียงใหม่ที่เสิร์ฟเมนูดัดแปลงจากมื้ออาหารของพระเซนค่ะ น้องอึ้งไปเลยใช่ไหมน้องอึ้งไปเลย
ถ้าเกิด สัปดาห์ที่แล้วออกจากวัดร่ำเปิงปุ๊บ
<laughs> ไปต่อร้านนี้เลย
ไปอาอีนต่อ
ใกล้ๆกันเลยเฮ้ยจริงๆถูกต้องค่ะใกล้กันมากค่ะ
นะคะ
<laughs> คือเคยไปมาแล้วค่ะแล้วน่าสนใจมากเป็นคู่สามีภรรยาชาวญี่ปุ่นเปิดร้านนี้
อืม อืม
ร้านเรียบง่ายเป็นไม้สองชั้นแล้วก็อาหารเขาทำได้หน้าตาสวยงามสมเป็นชาวญี่ปุ่นอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะค่ะเหมือนจัดแบบ box แบบคนญี่ปุ่นแต่ความน่าสนใจคือทุกอย่างทำด้วยถั่วเหลืองและเต้าหู้
ไม่ได้แล้ว
คุณพี่โอเค <laughs> ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเมนูชูโรงของร้านนี้นะคะคือเต้าหู้
<laughs> ไม่ได้แล้ว
homemade และเครื่องปรุงต่างๆที่มีการใส่โคจิหัวเชื้อราในกระบวนการหมักที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเชื้อราแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่น
อันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากอเดนะคะ
ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยอาหารน่าสนใจมากแล้วทุกจานของเขาเขาจะต้องใช้วัตถุดิบให้ครบ5สี
โอเคอ่ะ
ฉะนั้นสวยสวยและทำดีมากพี่ไปทานแล้วพี่รู้สึกอะไรรู้ไหม มันเบาอ่ะอาหารเขาเบาสบายเพราะว่าหลักการของการทำอาหารของเขาก็คือว่าเขาไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยและต้องการสร้างสมดุลให้ร่างกาย
โอเค
ฉะนั้นออกจากวัดมาแวะร้านนี้ถูกต้องค่ะคุณน้อง
เท่านั้นจากวัดลำเปิงไปไหนไม่ได้แล้วไปอาอีนนะคะ
ร้านอินใช่
ถัดไปอีกร้านขอแนะนำทุกท่านถ้าจะไปกินท่านอยากจะไปนั่งสูตรอย่างงี้กันสูตรกลิ่นแป้งสูตรแป้งสูตรมือคนทำยังได้เลย
อืม
นั่นคือ Barefoot Cafe
โอ้โห หน้าแทบจะจู่อยู่หน้าเตาคนทำเลยนะคะ
Barefoot Cafe คือคุณสามารถนั่งจะเป็นเหมือนโต๊ะเคาน์เตอร์เนาะเก้าอี้เคาน์เตอร์แล้วคุณก็จะเห็นเขานั่งทำคุณสั่งพิซซ่าเขานั่งตบให้เราเดี๋ยวนั้น
จ้ะ โอ้โหค่ะ
พาสต้าเขานั่งแยกเส้นให้เราเดี๋ยวนั้น
อืมฟาดแป้งให้เราเห็นเห็นเลย
ฟาดแป้งก็มีการ prep food มาแล้วแหละนะ food prep มาแล้วแต่ว่าเขาก็จะทำให้เราเห็นซึ่งมันทำให้เรารู้สึกนะอิ่มเอมพี่
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ
อิ่มเอมคือดูแล้วแบบโอ๊ยแต่ว่าตอนนี้แต่เดิม Barefoot Cafe อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนนี้ย้ายที่ไปแล้วอยู่ตรงแถวเหมือนเยาวราช
อืม
ภาคเหนือเนี่ยประมาณโซนท่าแพอย่างนี้แล้วกันนะก็แต่ไป
อืม
Google เถอะคือน้องนี่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญทาง
คือเราทั้งสองคนนี้เป็นมนุษย์ที่จำทางด้วยภาพ <laughs> ด้วยภาพ
ภาพและกลิ่น
ภาพและกลิ่นเท่านั้นฉันเราจะไม่สามารถบอกจุด location ที่ชัดเจนของร้านอาหารได้
Barefoot Cafe เมนูที่แนะนำคือเมนูประเภทเส้นเพราะว่าเขาทำสด
อืม ใช
อร่อย่มากแล้วเขาก็จะมีเหมือนพวกของทอดก็อร่อยเช่นเฟรนช์ฟรายนะ
ค่ะ
แบบของทอดต่างๆและเขามีเวิร์กช็อป
อ่า
คุณสามารถไปเจอเขาได้เลยพูดจริงนะพนักงานน้องๆอ่ะเขาเป็นเซเลบนะออกนิตยสารออกอะไรบ่อยมากจนเหมือนกับเป็นไอคอนจังหวัดเชียงใหม่
เอาเหรอ อ่า เออเออเออ
แล้วเขาก็จะเป็นคนเหมือนกับมาเวิร์กช็อปเวลางานพวกจะมีเดี๋ยวจะมีงานฮะ TCDC เชียงใหม่เชียงใหม่ Design Week เขายังไปทำเวิร์กช็อปทำพาสต้าเลย
อืม อืม อ๋อเหรอเออจริงๆแล้วงานเชียงใหม่ Design Week นี่เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับผู้ฟังนะพยายามติดตามดูเรายังชอบเลยเพราะว่าเคยมีโอกาสไปร่วมงานเชียงใหม่ Design Week ด้วยกันไปสมัครเข้าไปเวิร์กช็อปด้วยแล้วก็เข้าไปร่วมกิจกรรมเช่นเขาพาเดินเมืองอ่ะพาเดินเมืองแล้วทำให้เราเรียนรู้ศิลปะแล้วมีอาจารย์เล่าแล้วสนุกมากเดินไปตลอดทางได้เพื่อนใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครมีโอกาสมาช่วงเชียงใหม่ Design Week จะดีมากนะคะ
ปีนี้จะอยู่ที่5ถึง13 December นะคะธันวาคมประกาศแล้วคือตอนนี้เขากำลังเหมือนกับรับสมัครคนที่จะแบบทำเวิร์กช็อปมันจะมีทั้งเวิร์กช็อปเสวนาทำกิจกรรมแบบฟรีก็มีแบบเก็บเงินก็มีนะคะ
โอ้รู้แล้วเหรอ โอ้โหเลิศมากค่ะ ทำเลยค่ะ เตรียมแผนได้เลยนะคะ เดือนหน้าก็มีวันหยุด December ก็จะมีช่วงของเชียงใหม่ Design Week น่ามามากแนะนำอืม
ก็คือเป็นช่วงตั้งแต่วันพ่อไปจนถึงเลยวันรัฐธรรมนูญอะไรพวกนั้นอ่ะ
ค่ะ
ก็มาได้นะคะนี่แนะนำเป็นไฮไลท์
อืม เด็กๆจะชอบมาก เพราะมีเวิร์กช็อปและกิจกรรมให้เด็กๆเยอะมากนะคะ ที่เป็นประโยชน์และสนุกโดยศิลปินอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือจริงๆตอนแรกอะเราบอกว่าเราจะพูดถึงเรื่องของฝากกับตลาดแต่เราคิดว่าไว้ episode หน้าดีกว่า
อีกแล้วเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพอพูดปุ๊บติดลมค่ะคุณพี่คือของกินนี่เยอะมากเชียงใหม่
คือนี่เรานะไม่พูดเรื่องอาหารเหนือเลยนะ คือคิดว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่มาจะต้องกินอาหารเหนือใช่ไหมคะ แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วลองทานอาหารประเภทอื่นๆได้ ทั้งเกาหลี จริงๆร้านเกาหลีที่เป็นคนเกาหลีทำกิมจิกระจุยเลยนะ แบบฟุ้งมากเนี่ยเยอะมากนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นก็มีคนญี่ปุ่นแบบที่มาทำอาหารให้เรากินแล้วก็แบบไม่ราคาไม่แพงเนาะ
อืม
แล้วก็มีอาหารฝรั่งนะคะแล้วก็มีเบเกอรี่มีขนมเราไม่ได้พูดถึงอาหารเหนือเลยเพราะคิดว่าจริงๆแล้วอาหารเหนือเนี่ยเป็น basic อยู่แล้วที่คนเวลามาต้องหาร้านอาหารเหนือทานที่สำคัญเราไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ
<laughs> โอเคนะคะก็เห็นคนถ้ามาก็ ง่ายๆสมมติบินลงไม่รู้ไปกินไหนเขาก็กินต่องเต็มโต๊ะกันอาหารเหนือ
ไปหลายร้านมีหลายร้านอยู่นะร้านแม่เพนป้าเพนเนาะก็เป็นอาหารเหนือที่ชื่อดังที่มีมานานแล้วอย่างเงี้ย
เฮือนม่วนใจเฮือนใจยอง
ใช่มีหลายร้านอยู่มีหลายร้าน
แต่เฮือนใจยองอร่อยนี่แนะนำ
นะคะก็ลองไปดูหรือแม้แต่ถ้าใครอยากจะแบบว่าต้องการ local หน่อยก็ไปตลาดเลยแล้วไปซื้ออาหารเหนือในตลาดมานั่งกินกันแบบกับเพื่อนที่โรงแรมหรือที่ร้านแบบโซนที่สามารถนั่งทานได้ในสวนทำนองเนี้ยหรือแม้แต่ไก่ทอดเที่ยงคืนอย่างเงี้ยนะคะซึ่งไม่ได้ขายเที่ยงคืนนะคะตอนนี้ขาย 3 ทุ่มแล้วนะคะฉันไปได้
พัฒนาแล้วอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะอุบไปสัปดาห์หน้าอีก
ไปอีก
เราต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากที่ฟังรายการเราจนจบรายการและรายการของเราได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย CMU School of Lifelong Education เพราะทุกคนคือผู้เรียนดังนั้นเรามาเรียนกันเยอะๆนะคะ www.lifelong.cmu.ac.th
โอ้โห
สำหรับวันนี้นะคะน้องหมีแล้วก็พี่กระต่ายต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆจากใจนะคะที่ฟังเราสองสาวเมาส์กันจนจบรายการ
เราพูดสิ่งที่เรากิน
ใช่แล้ว
ที่เราชอบนะคะ
<laughs> นะคะในรอบสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ